โอเค หลังจากวันที่ 29 นะครับ ก็คือวันนี้นั่นเอง ได้ทำการรีไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับ แต่ว่า rate เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะว่าเราจะมาเปิดอันนี้ก่อน 95 ถึง 101 1,000 แต้มเท่านั้น เปิดได้แค่ครั้งเดียวเองด้วยนะ เรามาดู rate ครับ rate เนี่ย 95 17%นะครับ 96 75%นะครับ มาหลายตัวแน่นอน rate 96 นักเตะ 96 นะครับ แล้วก็ 97 เนี่ย 4% 98 1%นะครับ แล้วก็ 99 100 101 เนี่ย ต่ำกว่า 1%นะครับ โอ้โห แทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ส่วนรางวัลก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่มีตัวใหม่มาอยู่ในแพ็คนะ ก็จะเป็นตัวเก่าๆนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ตัวแรกไปประเดิมก่อน โอ้โห ประเดิมตัวแรกมานะครับ ก็จะมีฟานได TY กับกาก้าตัว 96เหรอครับ ตัวไหนแพงกว่ากันระหว่างไอ้2ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมไปเช็คราคาก่อน โอเคฟานได TY โอ้โห ถูกอย่างขี้ 17 ล้าน ดูทรงแล้วต้องเอากาก้าแล้วมั้ง ผมคิดว่าเราต้องเอากาก้านะครับ ถ้าราคามันทรงนี้ มันถูกจังวะ17 อุ้ย โอ้โห กาก้า กาก้าตัวเก่าเลย โอ้โห คือกันเลยนี่มาฟันได้แพงกว่านะครับ ฟันได้แพงกว่าดูจะขายคล่องกว่าด้วยนะ เอาฟันได้ดีกว่าไป โอเค ผมเอาฟันได้แล้วกัน ดูจากราคาแล้วเนี่ย ก็น่าจะพอๆกันนะทั้ง 3 ตัว ไอ้แบ็คขวานี่ก็พอๆกันครับ แล้วก็กาก้าฟันได้เนี่ยประมาณ 16-17M ประมาณนี้ แต่ว่าผมจะเอาฟันได้มานะไป ฟันได้มาครับ โอเค ได้มาแล้วครับ ต่อไปแพ็คที่เราจะเปิดกัน Top Event เลือก 1 จาก 4 นะครับ ตัวนี้ดูตัวครับ มีตัวใหม่ด้วยนะ เป็น Retro Star นะครับ โอ้โห มาคัสแรดฟอร์ดเดลิก ฮาเวดคอมพานีนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันว่าตัวไหนเฟี้ยวบ้าง แต่ว่าเรามาเปิดแพ็คกันก่อน อยากได้หมด เอามาหมดแหละทุกตัว ขอให้แบบแพงๆหน่อยละกัน 97 นะครับ 51% 98 อยู่ที่ 33% นะ 99 10% 102% 101 1% เท่านั้น ก็ปรับ rate มาเยอะพอสมควรนะ เพราะว่า 99 เนี่ย เหมือน top 50 มันจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กับ 100 อีก 30% นะ แต่ว่าอันนี้เหลือ 97 51% โคตรแบบ คือมันได้ลุ้นหรือเปล่า ผมจะไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่ามันใช้แค่ 3,000 แต้มมา ลุยเลย เปิดไป ไปครับ ใครมาครับ ใครมาครับ ใครครับ โอ้โห แคมเบล โอ้โห เชี่ย 97 หมดเลย 97 หมดเลย โคตรแย่เลย อีโก้อาร์สปาร์ต โอ้ เดี๋ยวผมไปดูราคาก่อนแล้วกัน โอ้โห โซเคมเบลก่อนครับ ดูครับ โซเคมเบลแค่ 20M เท่านั้น โอ้โห โคตรน้อยเลยอ่ะ มันน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่ง อีโก้อาร์สปาร์ตน่าจะปี Hall of Legends นะครับ ถ้าจะไม่ผิด อีโก้อาร์สปาร์ตปีนี้หรือเปล่า โอ้โห 15M ตัวเมื่อกี้ดีกว่านะ แล้วก็วอร์ดเพาก็ 15M เหมือนกัน วอร์ดเพาตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ย สาย3 skill 3ไปซะสาย3 skill 3แล้วก็อีกตัวหนึ่งใครนะชิลู Retro Star ครับชิลูตำแหน่ง goalkeeper มึงไปเล่นอะไร goalkeeper วะนะฮะวิชิลู 30M โอ้โห แลกมาได้แพงก็จริงนะแต่ว่าขายไม่คล่องเลยอะ ขายไม่ได้แน่นอนเลยผมคิดว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไปดูโซแคมเบลอีกสักรอบนะเพราะว่า มันน่าจะขายง่ายกว่าปะสำหรับโซแคมเบล มาโซแคมเบลขายคล่องไหมครับโอ้โหขายกัน100แม่งขายกันลืมทุกตัวเลยคือมันน่าจะได้ตัวเดียวๆกันแหละสำหรับ แลกกันนะเรียกได้ว่าไม่ดีเลยต่อเวลาพิเศษรอบนี้ top 50ยังดีกว่าเยอะเลยนะ โคตรแย่เลยครับ97มา4ตัวแบบนี้ คือเซ็งอ่ะอุตส่าห์แบบเก็บแต้มไว้เยอะแยะแม่งเอ้ยมาแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไปรับก่อน โอเคครับผลผลิต2ตัวนี้นี่ครับ สิ่งที่เราได้มาแคมเบลฟานได คือเป็นรอบต่อเวลาพิเศษที่แย่ที่สุดแล้วสำหรับผมที่แลกมานะครับเพราะว่ามันไม่มี top 50นี่แหละ โอ้เซ็งครับโอเคครับสำหรับใครได้อะไรก็มาแชร์กันได้ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ